สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เสียงของบางคนรอบตัวอาจจะปลุกเร้าความไม่พอใจและสร้างความแตกแยก เสียงของบางคนหากเรายอมเปิดใจรับฟัง อาจจะปลุกเร้าความไม่พอใจและสร้างความแตกแยก เสียงนั้นอาจจะทำให้เราหลงทางไปนะครับ เรื่องราวในตอนนี้เกิดความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลที่อยู่ด้านเหนือกับเผ่ายูดาห์ครับ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 20 ข้อ 1 และ 2 และที่นั่นมีคนก่อกวนคนหนึ่งชื่อเชบา บุตรบิครี เป็นคนเบนยามิน เขาเป่าเขาสัตว์ขึ้นกล่าวว่า เราไม่มีส่วนในดาวิด เราไม่มีมรดกในบุตรของเจสซี โออิสราเอลกลับไปที่อยู่ของตนเถิด ดังนั้นพวกคนอิสราเอลทั้งหมดจึงละจากการตามดาวิดและไปตามเชบาบุตรบิครี แต่พวกคนยูดาห์ได้ติดตามพระราชาของพวกเขาอย่างมั่นคงจากแม่น้ำจอร์แดนไปถึงเยรูซาเล็ม พี่น้องครับ คนอิสราเอลจำนวนมากก็หันไปตามเชบา ทิ้งผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ แต่ในขณะเดียวกันนั้น คนยูดาห์ก็ยังมั่นคงติดตามดาวิดอย่างซื่อสัตย์ สิ่งนี้นะครับกำลังเตือนให้เราเลือกฟังเสียงให้ถูก หากเป็นเสียงที่ปลุกเร้าหรือทำให้เราห่างจากพระเจ้า เสียงนั้นมันย่อมนำเราไปสู่ความพินาศนะครับ ขอให้เรามั่นใจในการเลือกฟังเสียงของพระเจ้า แม้เราอาจจะต้องสวนกระแสคนหมู่มาก ขอให้เรายืนหยัดอย่างมั่นคงอยู่ในพระเจ้านะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อ 27 แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นก็ตามเรา พี่น้องครับ อย่าประมาทกับเสียงที่กำลังปลุกเร้าให้เราห่างจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเตือนเราเสมอในเรื่องการอยู่ใกล้ หรือการใช้เวลาอยู่กับใคร พี่น้องครับ ขอให้เราใช้เวลากับพระเจ้าเสมอ เพื่อชีวิตของเราจะมั่นคง พอเราใกล้ชิดกับพระองค์ และเรารู้จักเสียงของพระองค์อย่างดี ดังนั้นนะครับ ขอให้เราจะไม่ปล่อยให้เสียงของโลก เสียงของอารมณ์ หรือเสียงของความไม่พอใจมาครอบงำจิตใจและชีวิตของเรา แต่ขอให้เราเลือกฟังเสียงของพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าตรัสไว้แล้วในพระเจ้าของพระองค์นะครับ และชีวิตของเราจะเดินอยู่ในความปลอดภัยอย่างมั่นคงนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นความมั่นคง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงหรือสั่นคลอนไปเลย พระเจ้าค่ะขอทรงโปรดประทานใจที่มั่นคงให้กับเรา จะไม่ฟังเสียงอื่น จะมั่นคงในพระองค์ มั่นคงต่อเสียงของพระองค์ที่พระองค์พูดผ่านพระเจ้าของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาที่จะไม่ฟังเสียงของโลก หรือเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็น แต่มันขัดแย้งกับพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาที่หัวใจของเราจะมั่นคงในพระองค์โดยจะซื่อสัตย์ติดตามพระองค์เหมือนที่คนยูดาห์ซื่อสัตย์ติดตามดาวิด ขอทรงโปรดเมตตานำเราโดยจะเข้มแข็งและกล้าหาญและเดินตามพระองค์ด้วยความรัก ความยำเกรงและการเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดใจ ขอทรงโปรดนำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ